สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Attack on Titan นั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมในมือถือนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น โหมด นี่ครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรโหมดแบบไททันบาฮือมามันบุกเขาเรียกว่าอะไรแบบพัฒนากัมปนาตป่ะนะครับผมโดยที่แบบว่าอนิเมะตอนล่าสุดก็อย่างนี้เลยนะครับเฮียโคตรอลังการนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมนะฮะ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปกันละกันเนาะโอเค โอ้เปิดมาก็เดินอย่างนี้เลยเฮียดูดิเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นิดนึงก็แล้วกันนะ เฮียดูดิ โอ้โหจะเห็นเอเลนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เฮียเป็นไง โอ้โห อันนี้มันอามีนใช่ปะเนี่ย <laughs> ใช่ปะ โอ้ยเฮียเสียงโคตรบิ้วอะดูดิ โอ้เห็นเอเลนไหมผมอยากเห็นเอเลนอะเฮียดูดิ โอ้ยแย่แล้วมันบุกแล้วทุกคน อุ้ย cutscene
わかるだ
มึงเข้าใจไหมรีไว
ろう。ようやく来た。
ว่ามันถึงตาของฉันแล้ว
私の番が。
โอ้ย มี cutscene ด้วยมีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกู
かっこつけたい気分なんだよ。このまま行かせてくれ。
โอ้ อย่าหยุดฉันไปเลยกูจะไป เฮ้ย จงถวายหัวใจ
君が言ってんの初めて聞いたよ。
โอ้โห เฮียมันมี cutscene ด้วยโคตรมันอู้มาแล้วตัวแรกเราสามารถที่จะแบบฆ่ามันได้นะครับผมเนี่ยซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ฆ่ากันแล้วเดี๋ยวผมฆ่าคือมัน จะมาเรื่อยๆพวกนี้นะครับผมเนี่ย มันจะมาเรื่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นเอเลนหรือเปล่าทุกคน ซึ่งไฟเราจะลุก ในไงล่วงไปหนึ่งทุกคนเชี่ยวหัวหน้ารีไวไม่ใช่หัวหน้ารีไวกูฮันจิไอ้น้อง โอเคผมขอยืน ดูเชิงอ่ะแป๊บหนึ่งก็แล้วเฮียมากันแล้ว โอ้ยเอ้าอยู่ก็ spawn ต่อหน้าอย่างนี้เลยอยู่เอเลนก็เรียกต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ ผมขอหาแบบ หาจุดทำปกคลิปสวยๆก่อนแล้วกันทุกคน อุ้ยมีบ้านหลังนี้ด้วยทุกคน โอ้มันแดงไปหมดเลยมองอะไรไม่แทบไม่เห็นเลยวะทุกคน มันจะได้ดูแบบเหมือนร้อนอย่างนี้เหรออุ้ยตรงนี้มุมสวยตรงนี้มุมสวย โอ้ย โอ้มันมากันแล้ว เชี่ย โอ้เฮีย spawn อย่างนี้เลยคือมันจะเกิดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าผมจะแหลกนะทุกคน ผมต้องรีบเข้าทุกคนไม่งั้นไม่ได้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแล้วไงสัตว์เลยแม่ง โอ้ยแย่แล้วหัวหน้าฮันจิ หัวหน้าฮันจิกู โอ้เสียงมันเดินเสียงดังมากอะแทบไม่ได้ยินเลย โอ้เชี่ยแบบ VS ไงมาดิ หาปกคลิปก่อน <laughs> กูอย่าห่วงหาปกคลิปเฮ้ยผมเริ่มแหลกแล้วทุกคนไอ้เชี่ยมันมาเรื่อยๆอ่ะ โอ้มันเดินเสียงดังมากเลยว่ะทุกคนเชี่ย โหมุมนี้สวยโอเคได้เวลาหัวหน้าฮันจิ หัวหน้าฮันจิชื่นชมมามากพอแล้ว รอบนี้แหละของจริงไงน้อง ตายสอง เฮ้ยไฟลุก เชี่ยไฟลุกเหมือนอนิเมะเลย ตายสามมาดิ สู้กูสู้ถ้ากูไม่แหลกก่อนนะกูสู้หมดบอกเลย เฮ้ยเอา โอ้ยโอ้ยอามิน โอเคตายอีก เฮ้ยผมเล่นในคอมข้างในลำบากว่ะทุกคนตายอีกมาดิ พร้อมงัด พร้อมงัดตายอีก โอ้ยแล้วตัวหัวหน้าฮันจิกูแบบทนไฟมาก ตายอีก โอ้คิดมาเดินแบบแทบไม่ได้ยินเลย ตายอีกมาดิ เชี่ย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  โอ้ยมาเรื่อยๆเลยไม่ไหวว่ะอย่างงี้ไอ้เหี้ย ตายอีกเหรอตายแล้วเหรอโอเค เรียบร้อยตายเอ้า โอ้ทำได้ดีมาก อ๋อแต่เวลาหมดเหรอเอ้าเวลาหมดเฉยเลยอะไรวะนี่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เชี่ยอ๋อมันมีเวลาจำกัดด้วยเหรอผมเพิ่งรู้อ๋อมันฆ่าสูงสุดได้10 ตัว โอ้แล้วถ้าผมไม่ฆ่าเลยเอเลนจะผมเหรอผมอยากรู้อ่ะลองดูดิ อ๋อ ผมเข้าใจละโอ้ฆ่าเรื่อยๆไม่ได้เหรอผมไปสำรวจแมปกันแล้วกันนะ เอเลนสวัสดี อยากเห็นไททันร่างกระดูกอ่ะ สวัสดีเอเลนมีเปล่า แอบอยู่ตรงไหนเอเลน ผมมันต้องมี Easter egg เลยบางอย่างอะแถวไหนสักที่ เอาตันแล้ว map ตันทุกคนไปไม่ได้แล้ว เอเลนเอเลนอยู่ไหน <laughs> ไม่มีเลยวะ ไม่มีอะเอเลนอยู่ไหนไม่รู้อะ โอ้ยแผ่นดินแยกเลยดูดิ ดูดิ ดูมันโอ้แผ่นดินแยกเลย <laughs> ท่านมือมามันแบบเดินจะแผ่นดินแยกทุกคน ยังไม่ใช่ละแม่งบั๊ก โอ้ หามุมสวยๆดีกว่าทุกคน โอ้โห เชี่ยมากันแบบเยอะมาก ถ้าผมไม่ฆ่ามันผมอยากรู้มันจะเดินไปถึงไหนวะ โอ้แดงหมดท้องฟ้า ดูดิว่ามันจะเดินไปถึงไหนผมอยากรู้ โอ้ยต่อแถวมาเป็นขบวนเลย โอ้โหตัวใหญ่มาก เฮียเฮียเฮียมันจะเดินถึงไหนมันจะเดินไปถึงไหนอยากรู้ว่ะ ถ้าฮันจิไม่เลือกที่จะสู้แล้วฮันจิเลือกหนีอะเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไหม <laughs> โอ้ยไม่สู้ดีกว่าไปละ มันจะเดินไปถึงไหนวะทุกคน ปรับภาพให้มันสวยเลยดิ โอ้โหแสงไอ้เหี้ยแสงจ้ากว่าเดิมอีกเหี้ย โอ้โหดูมันเดินต่อแถวมาเหมือนเดินมากินข้าวเลยเหี้ยมันเดินต่อแถวอะมันไม่เดินแบบว่าเป็นแบบหน้ากระดานวะ เดินไปหน้ากระดานผมว่าน่าจะเท่กว่าเยอะเลย โอ้เดินต่อแถวมากินข้าวเหรอเพื่อน โอ้เสียงดังมากเลยวะ เบาเสียงหน่อยก็แล้วกันมาไอ้มันเสียงดังเกิน มันยิ่งเยอะมันยิ่งเสียงดังอ่ะ โอ้สุดแค่นี้ไปไหนไม่ได้ละ จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเดินไปถึงไหน ผมโดนเหยียบตายเปล่าวะอยากรู้ว่ะ โอ้ยเชี่ย ดูขามัน เดินเหมือนคนเมาเลยเหยียบกูตายไหมเนี่ย เอาตายเหยียบตายด้วยเหรอเพิ่งรู้ โอเคแล้วว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะก็มันก็เป็นโหมดให้เล่นกันขำๆเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะโอเคก็บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย